อย่าผิวปากในป่าตอนกลางคืน สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้แอดมินมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคย กับเรื่อง อย่าผิวปากในป่าตอนกลางคืน ผมทำงานเป็นช่างไฟฟ้าอยู่ประจำหมู่บ้านย่านคนรวยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ส่วนใหญ่แล้วงานของผมก็คือ เมื่อเวลาที่มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าขัดข้องก็จะมีลูกบ้านโทรแจ้งมา แต่งานส่วนใหญ่มักจะเป็นการเปลี่ยนหลอดไฟอะไรแบบนั้นซะมากกว่า งานพวกนี้มันไม่เคยหมดเลย มีอยู่ตลอด เพราะในหมู่บ้านมีอยู่ตั้งหลายร้อยหลัง งานก็เลยมีเข้ามาเรื่อยๆ ทำรายได้ให้ผมเดือนเดือนหนึ่งมากเลยทีเดียว เพราะนอกจากเงินเดือนที่ผมจะได้ เวลาที่เข้าไปทำไฟในแต่ละบ้านก็จะได้เงินพิเศษอีกด้วย มีวันหนึ่ง ผมถูกเรียกใช้ให้ไปเปลี่ยนหลอดไฟในบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นอยู่ลึกเข้าไปท้ายหมู่บ้านเป็นหลังที่ผมไม่เคยไปมาก่อน พอเดินเข้าไปเจอหน้าเจ้าของบ้าน ทั้งผมกับเจ้าของบ้านต่างก็ชี้หน้ากันเหมือนกับจะมีเรื่อง เฮ้ยนั่นเจดใช่ปะ ผมพูด นั่นไอ้หมีใช่ไหมะ เออเป็นไงบ้างวะ ไม่ได้เจอกันนานเลยตั้งแต่เรียนจบม.ต้น เจ้าของบ้านตอบกลับด้วยความดีใจที่ได้เจอเพื่อนเก่า เพราะไม่คิดว่าจะได้มาเจอกันในที่แบบนี้ ผมนั่งคุยกับเจดเป็นชั่วโมงจนเกือบจะลืมเปลี่ยนหลอดไฟเพราะไม่ได้เจอกันมานานก็เลยมีเรื่องให้คุยกันมาก มันบอกว่าที่มันมาซื้อบ้านในหมู่บ้านนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำงานร่ำรวยอะไรหรอก แต่เพราะมันได้รับมรดกจากแม่ที่เสียไปเป็นเงินหลายสิบล้าน ก็เลยเอามาซื้อบ้านที่นี่ เงินที่เอามาซื้อก็เงินแม่ทั้งนั้นแหละ ส่วนผมก็เล่าให้มันฟังว่าที่มาเป็นช่างไฟก็เพราะว่าเรียนจบมาทางด้านนี้ แล้วที่บ้านก็พอจะซ่อมไฟเป็น พ่อก็เป็นช่างไฟอยู่แล้วด้วย ผมเลยเข้าโรงเรียนช่าง จบช่างไฟปุ๊บก็มาประจำอยู่ที่หมู่บ้านนี้เลย พวกเราคุยกันอยู่นาน จนหัวข้อที่คุยวกไปถึงเรื่องตอนที่เคยไปเที่ยวด้วยกันในป่า แล้วเรื่องนี้แหละที่ทำให้พวกเราสนิทกันมากขึ้นไปกว่าเดิม ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเรียนคนละที่หลังจากจบม.ต้น ในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาปิดเทอม ต่างคนต่างก็ได้หยุดอยู่บ้าน นอนดูการ์ตูนเล่นเกมไปเรื่อยตามประสาเด็กๆผมกับไอ้เจดอยู่บ้านใกล้กัน บ้านไอ้เจดมันมีเครื่องเกมบอย ผมเลยไปเล่นที่บ้านมันบ่อยๆ ผลัดกันเล่นเกมบอยกันคนละตา พอใครแพ้ก็เปลี่ยนคนเล่น แล้วก็เป็นแบบนั้นกันทั้งวัน พ่อของเจดจะเป็นคนที่ชอบเดินป่ามาก แกมักจะพาพวกเราสองคนไปเดินป่าตามต่างจังหวัด เพราะเขามีเพื่อนเป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่ ก็เลยชอบไปตั้งแคมป์กัน เวลาที่ไปเที่ยวป่าทีหนึ่ง พ่อของเจดก็มักจะชวนผมไปด้วย ส่วนพ่อแม่ของผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะเห็นว่าไปด้วยกันกับผู้ใหญ่ แล้วพ่อแม่ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาดูแลผมด้วย พวกท่านต้องทำงานด้วยกันทั้งคู่ ยิ่งช่วงปิดเทอมผมอยู่บ้านคนเดียวมันก็น่าเบื่อ ได้ไปเดินป่ากับพ่อเจดกับไอ้เจดมันก็ดีกว่าอยู่บ้าน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่การเปลี่ยนที่เล่นเกมจากที่บ้านเจดไปเป็นบ้านในป่าก็ตามที แล้วในวันที่เกิดเรื่องขึ้น มันก็เป็นวันที่พ่อของเจดพาผมกับเจดไปกางเต็นท์พักแรมกันในป่า คนที่ไปก็จะมีผมเจดพ่อของเจด พ่อของเจดกล่าวว่าพอเข้าไปถึงจุดสำหรับกางเต็นท์ก็จะกางเต็นท์กันก่อน แล้วเพื่อนของพ่อที่เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาจะตามมาสมทบเพื่อที่จะได้มานั่งย่างอะไรกินกัน ผมกับเจดไม่ได้สนใจเลยว่าพวกผู้ใหญ่จะทำอะไรกัน แค่มีเกมบอยเครื่องเดียว เด็กๆอย่างพวกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้ว พอพ่อของเจดกางเต็นท์เสร็จ เราสองคนก็ทิ้งตัวนอนลงในเต็นท์เล่นเกมกันไปตามประสาเด็ก เพียงแต่ว่าวันนี้มันค่อนข้างจะแปลกๆไป จากวันปกติที่มากางเต็นท์กันก็คือว่า เพื่อนของพ่อที่เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ไม่เห็นเขาจะเข้ามาที่นี่เลยสักที ทั้งที่พวกเรามากางเต็นท์รอกันตั้งแต่บ่ายๆ จนในตอนนี้ฟ้ามันก็เริ่มมืดแล้ว พ่อของเจดโทรหาเพื่อนแต่ก็ไม่มีใครรับสาย แกโทรอยู่หลายรอบก็ยังไม่มีใครรับเหมือนเดิม จนเริ่มที่จะเป็นกังวล ในตอนแรกที่คิดว่าจะรอให้เพื่อนมาแล้วค่อยย่างเนื้อกินกัน แต่นี่มันมืดมากแล้ว และพวกเราก็เริ่มหิวแล้วด้วย พ่อของเจดเลยย่างเนื้อให้พวกเรากินกันก่อนระหว่างที่กำลังรอ เวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆโทรศัพท์ของพ่อเจดก็ดังขึ้น พอรับสายก็ได้ยินที่ปลายสายเป็นเสียงของคนที่นัดกันไว้ เขาบอกว่าจะขับรถจี๊ปเข้าไปที่พวกเราตั้งเต็นท์กัน แต่รถเกิดยางรั่วกลางทางแล้วก็หามือถือของตัวเองไม่เจอ แถมมือถือก็ยังปิดเสียงเอาไว้อีก หาอยู่นานจนรอบข้างมันมืดไปหมด ก็เพิ่งจะเจอว่าไปตกอยู่ใต้เบาะ ก็เลยโทรหาพ่อให้พ่อช่วยไปเปลี่ยนยางเพราะมียางสำรองอยู่ พ่อของเจดบอกกับพวกเราว่าให้รอที่เต็นท์อย่าออกไปไหน เดี๋ยวพ่อจะไปช่วยเพื่อนเปลี่ยนยางแล้วจะรีบกลับมา ซึ่งพวกเราสองคนก็รับปากโดยที่แทบจะไม่ได้ฟังเลยว่า พ่อของเจดเขาพูดอะไรและกำลังจะไปไหนเพราะมัวแต่ติดเล่นเกมกันอยู่ หลังจากที่พ่อของเจดถือไฟฉายเดินออกไปได้สักพักหนึ่ง ถ่านเครื่องเกมมันก็เริ่มอ่อน จนหน้าจอติดติดดับดับ พอฝืนเล่นเกมต่อไปได้อีกสักพักมันก็ดับไปเปิดเครื่องไม่ติดอีกเลย ซึ่งในตอนนั้นแหละที่เราสองคนเริ่มรู้ตัวแล้วว่า ในป่าตอนกลางคืนที่มีกันแค่พวกเราสองคนมันน่ากลัวขนาดไหน เราสองคนอยู่แต่ในเต็นท์ไม่กล้าออกไปไหน แม้จะไปฉี่ก็ยังไม่กล้า เพราะพอเปิดเต็นท์ออกไปดูก็เห็นภายนอกมีเพียงแต่ความมืด แสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวในตอนนั้นมันมีแค่ตะเกียงอันเดียวที่อยู่ตรงกลางเต็นท์ พ่อนายไปนานจัง ผมหันไปคุยกับเจด นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกลับมา ส่วนเจดก็ตอบกลับมาแบบหวั่นใจ ผมมองดูนาฬิกาข้อมือก็เห็นว่ามันเป็นเวลา 4 ทุ่ม ไม่นานนักก็มีเสียงดังขึ้น ฟังดูคล้ายกับเสียงคนผิวปากดังแว่วมาจากที่ไกลๆซึ่งผมเองได้แต่คิดในใจว่าใครกันมาผิวปากในตอนกลางคืนแบบนี้ หรือว่าพ่อของเจดจะกลับมาแล้ว อยู่ๆเจดมันก็ผิวปากขึ้นตอบกลับเสียงผิวปากที่ได้ยิน พ่อ นั่นพ่อหรือเปล่า พ่อกลับมาแล้วเหรอ ไอ้เจดตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงของพ่อมันตอบกลับมาเลย แต่เสียงที่ตอบกลับมากลับเป็นเสียงผิวปากแบบเดียวกันกับเมื่อสักครู่ เพียงแต่ว่าเมื่อฟังดูแล้วเสียงนั้นมันใกล้ขึ้นกว่าเดิม คราวนี้ไอ้เจดมันจะผิวปากกลับไปอีกแต่ผมรีบเอามือปิดปากของมัน แล้วบอกกับมันว่า คุณตาของผมเคยเล่าให้ผมฟัง ว่ามันมีความเชื่อหนึ่งที่บอกว่า อย่าผิวปากตอนกลางคืน ยิ่งเป็นในป่ายิ่งห้ามทำโดยเด็ดขาด เพราะมันจะเป็นการเรียกผีป่าให้เข้ามาหาตัวเรา ไอ้เจดมันก็หัวเราะแล้วบอกว่า ความเชื่อนั้นเป็นเรื่องโกหกไม่เป็นความจริงเลย เพราะไอ้เจดมันเคยได้ยินมาจากเพื่อนของพ่อ ซึ่งเขาบอกว่า ถ้าหากได้ยินเสียงที่คล้ายกันกับเสียงของคนผิวปาก มันไม่ใช่เสียงของผีหรอกแต่มันเป็นเสียงของงูต่างหาก เพราะโดยปกติแล้วงูจะไม่ร้องหรือว่าส่งเสียงออกมา แต่ถ้าหากมันต้องการผสมพันธุ์หรือร้องหาคู่มันจะส่งเสียงร้องแบบนี้ออกมา การที่คนโบราณบอกเอาไว้ว่า ห้ามผิวปากตอนกลางคืน นั่นก็เป็นเพราะว่า มันจะเป็นการเรียกงูมาหา เพราะมันเหมือนกับเป็นการร้องเรียกหาคู่นั่นแหละ แต่สำหรับผมในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นผีหรือว่างูมันก็น่ากลัวอยู่ดี เจดมันยอมรับว่าที่มันดันไปผิวปากรับในตอนแรกก็เพราะว่ามันคิดว่าเสียงผิวปากเป็นของพ่อมัน แต่มันก็ไม่น่าจะไปผิวปากรับ ยิ่งเสียงผิวปากมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก็ทำมาพวกเราสองคนเริ่มที่จะกลัว พวกเราเถียงกันว่าจะทำยังไงกันดี ผีก็กลัวงูก็กลัว ไม่ว่าจะทั้งผีหรืองูก็ไม่อยากเจออะไรทั้งนั้น จนข้างนอกเต็นท์มีเสียงดัง เป็นเสียงเหมือนกับว่า มีบางอย่างเหยียบกิ่งไม้แห้งที่อยู่ตามพื้นภายนอกเต็นท์ พ่อ พ่อกลับมาแล้วเหรอ เจดร้องถามออกไปแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เสียงเดินยังคงดังต่อเนื่องพร้อมกับเสียงคล้ายคนผิวปาก ทำไมถึงมีเสียงเหมือนกับงูร้องเรียกโคทั้งที่มีเสียงเหมือนกับคนเดินอยู่ หรือว่าพวกพ่อจะแกล้งเดินแกล้งผิวปากไปรอบๆผมพูดแล้วลุกขึ้นยืน ด้วยความที่ตอนนั้นยังเป็นเด็กม.ต้นที่ตัวไม่สูงมากก็เลยยืนอยู่ในเต็นท์ได้ พอผมยืนขึ้นไอ้เจดก็หันมามองแล้วพยักหน้าเพราะมันก็คิดแบบเดียวกัน เลยตัดสินใจว่าจะเปิดเต็นท์ออกไปดู เพราะเสียงฝีเท้ามันมาหยุดอยู่ตรงหน้าเต็นท์ ผมกับไอ้เจดเปิดเต็นท์ออกไปพร้อมกัน แล้วสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คือ ร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เน่าเละมีงูชอนชัยอยู่เต็มไปหมด เธอคนนั้นอ้าปากมีงูเลื้อยโผล่ออกมาจากในปากของเธอ งูตัวนั้นมันส่งเสียงร้องต่อหน้าต่อตาพวกเราทั้งคู่ ผมกับเพื่อนตกใจมากจะหนีไปก็ไปไม่ได้เพราะมีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียว ในตอนนั้นแสงไฟหน้ารถจากรถจิ๊บของเพื่อนพ่อสาดส่องเข้ามาที่เต็นท์พอดี พอผู้หญิงคนนั้นเห็นก็หันหลังวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า พวกเราสองคนร้องไห้วิ่งไปหาพวกผู้ใหญ่ ทั้งที่พวกเราคิดกันว่าไม่อยากเจอทั้งงูแล้วก็ผีด้วย แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเราเจอทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน พอเล่าเรื่องนี้ให้พวกพ่อฟังก็เลยเก็บเต็นท์ขึ้นรถแล้วกลับออกจากป่าไปตอนนั้นเลย พวกผู้ใหญ่พยายามบอกพวกเราว่าพวกเราตาฝาดคิดกันไปเอง เพราะคนหนึ่งกลัวงูส่วนอีกคนก็กลัวผี เลยกลายเป็นเอาจินตนาการของเราสองคนมารวมกันแล้วคิดเป็นตุเป็นตะ แต่พอมาคิดดูอีกทีแล้วถ้ามันเป็นแค่จินตนาการจริงแล้วก็ ทำไมคืนนั้นพวกพ่อถึงได้ออกมาจากป่ากันในทันทีที่ได้ยินเรื่องนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมทั้งผมกับเจดถึงได้เห็นเหมือนกันทั้งสองคนเลยว่าเป็นผู้หญิงร่างเน่าเละมีงูชอนชัยอยู่ ทำไมคนหนึ่งไม่เห็นเพียงแค่งูส่วนอีกคนเห็นแค่ผี ถ้าหากจะบอกว่า สิ่งที่พวกเราเห็นนั้นมันไม่มีจริง หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง